และนี่คือไพ่สรุปนะคะในเรื่องการงานจะค่อนข้างโดดเด่นมาเป็นพิเศษนะคะ ตัวตนในใบสุดท้ายเนี่ยคือจะบอกว่า อย่าไปคิดมากนะคะเนี่ยอย่าไปคิดมาก คิดมากไปก็ป่วยการเปล่านะคะ เพราะว่ามันถึงวาระโอกาสมันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เก๋จะต้องขึ้นมาดำรงตำแหน่ง มีภาระมีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำนะคะ ต้องตั้งสตินะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความเพียรพยายาม จึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหัวหน้าเขาก็มองแล้วว่าเรามีความรับผิดชอบได้เราสามารถทำได้นะคะเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ภาระความรับผิดชอบที่มันจะ ทำได้ไปด้วยกันได้นะคะ แล้วก็เนี่ยสามถ้วยนี่คืออะไรสามถ้วยคือชัยชนะมิตรภาพนะคะการให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็สี่เหรียญเนี่ยคืออะไรคือ เราก็ยังอยู่ในที่เดิมๆของเราเนี่ยแหละ มันไม่ได้ไปไหนเพียงแต่ว่า ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอ่ะมันมีมากขึ้นมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลุกขึ้นมานะคะ เป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าคนนะคะ จะต้องมีภาระมีอะไรใหม่ๆที่มันไม่ เกินกว่ามือที่เราจะรับไปได้นะคะ อย่าไปคิดมากคิดมากไปป่วยการนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันจะเกิดหรือว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้เรานะคะ เราต้องเป็นคนที่มีความคิดนะคะ มีสมองรู้จัก หลักอลุ่มอล่วย รู้จักลูกล่อลูกชนนะคะ ก็จะนำพามาซึ่งความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น อาจจะมีลูกน้องที่มีปัญหามากมายนะคะ แต่ว่าเราจะผ่านพ้นไปได้แล้วเราก็จะใช้หลักการบริหารจัดการของเราไปได้นะคะ